มาดูสวนยางนะตุ๊กนะฮะพ่นน้ำหมักสูตร2มาอย่างต่อเนื่องนะครับ มีดที่3บ่อนะตุ๊กเนี่ย
มีดสาม
พ่นทุกกี่วันนะตุ๊กเดี๋ยวนี้นะ
5 วัน
เวอร์มากเลยสุดยอดเลยนะทำได้
5 วันพ่น
พ่น ขยันพ่นนะครับมันได้ผลดีก็เลยขยันพ่นอ่ะคนเราอ่ะ ถ้าไม่ได้ผลดีมันก็ไม่อยากพ่น แล้วกินบางมากเลยโอ้โห เอาขี้มาเบิ่งโดนตุก โอ้โห กินแบบ คือมันกรีดแล้วมันก็ถึงชั้นน้ำน่ะกินบางมากเลยนะ ผมว่าน่าจะบาง เดี๋ยวนะกล้องมันไม่ค่อยนะผมว่าน่าจะบาง อันดับต้นๆ <laughs> ที่เห็นไปหลายสวน <laughs> โอ้อย่างนี้มันก็กรีดได้ยาวอ่ะกินได้ยาว นี่มีดที่3นะครับ เนี่ย ดูเขาไหลนะน้ำยาง เขาไหลแบบ หนืดอ่ะ เพราะยางมันเข้มข้นมากเลยครับมีดที่3กับถ้วยเนี้ย 1.5 ลิตรนะใบเนี้ย เดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ยความเข้มข้นของน้ำยางนะเป็นยาง 1,600 นะครับหน้ายางก็เนียนกริบนะฮะ ดูขี้ยางที่เขากินนะ เนี่ยแต่ละวันเนี่ย ไม่ได้หนาเลยนะครับ กินบางเพราะว่า อะไรอ่ะ เพราะว่ามันถึงแล้วถึงชั้นน้ำแล้ว เปลือกมันนิ่มอ่ะมันถึงชั้นท่อน้ำยางได้ไวนะข้อดีของ น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นนะ และตัวกรีดไวมาก กรีดด้วยมืออาชีพมาก3 มีดขาย3 มีดขาย เอ้ย4 มีดเนาะ4 มีดขายเนาะ ใช่ไหมนะตุ๊ก
สี่มีด
4 มีดขาย อันนี้มีดที่3ใช่ไหม
มีดที่สาม
มีดที่3ดูดิ ไหลเต็มท่อนะฮะ ยาง600อายุประมาณ20 ปียางสวนนี้ ปลูกปี47ถ้าจำไม่ผิดนะ อยู่ประมาณเนี้ย47โอ้โห ดูหน้ายางเนียนกริบเลยนะ ดูไหลเต็มท่อเลย ไหลเต็มท่อจะไปดู การกรีดของตุ๊ก ดูชันมากเลยนะครับ
ยังไม่ได้ขึ้นหน้าใหม่
ไม่ใช่ชันเนี่ยเขาเรียกว่าขนานแทบจะขนานกับพื้นเลย อันนี้เพิ่งเปิดมั่งหน้านี้เนาะ
เพิ่งเปิด
น้ำหมักสูตร2ของจันต้นฮะ ใช้3ฝาต่อน้ำ1ถังบ่นะตุ๊ก หรือกี่ฝา
3ฝา
ประมาณ3ฝาเนาะ เอ้าอันนี้ โอ้มันไป2ฝั่งเนาะ
ไป2ฝา
โอ้เข้าท่านะนี่ <laughs> ใช้2ถ้วยแต่แผลเดียวกันนั่นแหละครับไป2ฝั่งเป็น เหมือนเป็น slope ภูเขานะครับเนี่ยเข้าท่านะ ดีดีดี เทคนิคแปลกๆที่ได้ผลครับ <laughs> นี่ขึ้นหน้าสูง
อาศัยว่าเปลือกมันนิ่ม5วัน 5วันฉีด
5วันพ่นที
5วันพ่น
เปลือกมันนิ่ม โอ้อันนี้ต้นเท่าแขนนี่ได้นี่เนาะก็ยังมีน้ำยางให้ <laughs> มีดที่3นะครับ เดี๋ยวตัดไปคลิปต่อไปเลยนะครับ4นาทีกว่า เอาดูต้นนี้ก่อนก็ได้ ใจเต็มท่อนะครับ แล้วมันนิ่มด้วยนะฮะ หน้ายางเนียนกริบเลยนะครับ ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ